รัฐบาลไทย ครบ10หน่วยบน โชคดีทวีคูณ ชนเด่นชุดที่1อาจารย์ทำไว้2ชุด เผื่อใครจะดูเป็นแนวทาง ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ ให้ดูเป็นแนวทาง2ชุด ใครไม่ถูกใจก็อย่ามาแกว่งปากหาเสี้ยนนะ แกว่งปากหาสอตอ ห้ามเด็ดขาดนะครับ จะโพสต์ให้กับ คนที่เขาต้องการหาข้อมูล นะครับเจริญแล้วก็จงไปไกลๆ ไปอยู่หลัง ไม่รู้ <coughs> โอเคครับหยอกๆกันไป อย่าอุบาทมาก็แล้วกัน เนี่ยวันนี้อาจารย์เครียด ฝนก็ไม่ตกเนี่ยเพิ่งมาตกเมื่อกี้ก็อารมณ์เย็นขึ้นหน่อย พออารมณ์เย็นขึ้นมาก็นึกถึงว่า มาครบ10หน่วยบนยังไม่ได้โพสต์เลย ก็เลยทำไว้2สูตร มาให้ชิมสูตรที่1ก่อนนะครับ ดูถูกใจก็คัดดูครับไม่ถูกใจก็ เมิน มีดังนี้ ทั้งหมดมัน6ตัวมาครบ เดิน16งวด งวดที่1 0 1 2 5 7 8ออก51มาครบ10หน่วยนะครับ แล้วถ้าใครที่ ไม่อยากคิดเอง มีตังสักอย่าง ให้อาจารย์ทำให้ก็ตามนี้เลยครับ สมัครรายปี จาก 9,000 เหลือ 5,000 บาท รายเดือนก็ สมัครที่ใต้คลิปวิดีโอของ YouTube นะครับ 600 แล้วก็ 1,500 ถ้าสมัครไม่ผ่านจริงๆก็ ปรึกษาได้ครับ แต่แนะนำให้สมัครรายปีดีกว่าเพราะจะได้ยิงกันต่อเนื่อง ต่อสู้กันหลายงวด จะจามแล้วพอฝนตกแป๊บหนึ่ง งวดที่2 901 4 6 7ออก90งวดที่3 7 8 9 2 4 5 7 8 9 2 4 5ออก97งวดที่4 0 1 2 5 7 8ออก57งวดที่5 4 5 6 9 1 2ออก4 4งวดที่6 7 8 9 2 4 5ออก79มี7มี9งวดที่7 5 6 7 0 2 3ออก6 3แต่ที่อาจารย์จับคู่ไว้ให้2กลุ่มนะครับ เอาไปเทียบเคียงดู ให้ขนาดนี้แล้วถ้าไม่ถูกก็ ไม่รู้จะ ว่ายังไงครับอยู่ที่ดวงแล้วถ้าสูตรมันเข้านะแต่ถ้าไม่เข้าก็ ดูให้ดีๆมันมีสูตร อาจารย์คิดว่าต้องเข้านะ มันจะต้องเข้านะ นี่ออก95นะ 890356วันที่9 5 6 7 0 2 3ออก03วันที่10 1 2 3 6 8 9ออก26มีครบนะครับ2กับ6 11 3 4 5 8 0 1ออก81ไปไหนแล้วอ่ะ 681ครับวันที่11วันที่12 890356ออก98ดูตรงนี้นะครับ ออก98อันนี้ตัวเต็มมันนะ วันที่13 1 2 3 6 8 9ออก16นะ เนี่ยครับ16 116มาครบ วันที่14 8 9 0 3 5 6ออก90 90วันที่15 1 2 3 6 8 9ออก93มาครบ งวดที่16 3 4 5 8 0 1ออก04 17 9 0 1 4 6 7มาครบ10หน่วย บน งวดวันที่1กรกฎาคม67หวังว่าคงเป็นประโยชน์ ไม่น้อยก็มาก หรือไม่มีเลย ก็แล้วแต่ใครจะมองครับ อย่างมองขี้เนี่ยขี้วัวเนี่ย บางคนมองด้วยความขยะแขยง แต่ถ้าขี้วัว กับชาวไร่ชาวนานี่มันมีประโยชน์ มีเป็นปุ๋ย ถ้าไปที่อินเดีย ขี้วัว ก็เป็นปุ๋ย แล้วก็เป็นเชื้อเพลิง ในการจุด เป็นเชื้อเพลิง ในการจุดหุงต้มอาหาร แล้วบางที่ก็เอาไปแปะฝาบ้านนะ เห็นไหมครับ อย่างหวยเหมือนกันนะบางคนนี่ไม่ชอบเลย นี่ ก็อาจจะมองเป็น อย่างอื่นไปนะครับแต่ถ้าคนที่ชอบโอ้โหยังก็เจอขุมทรัพย์ เข้าใจตรงกันนะ คนเรามันมองต่างมุมของดีๆบางที ตาไม่ถึงเขามองไม่เห็น ปากเที่ยวแฝงหาสอตอ ส่วนคนที่ฉลาดก็เงียบ ดูอย่างเดียวกูไม่คอมเมนต์เลย มาคลิปไหนกูดูคลิปนั้น กูไม่เคยกดไลค์ กูไม่แชร์สักอย่าง กูดูอย่างเดียว กูดูเสร็จกูก็ปิด ฮ่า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  ใครจะว่าอะไรกู เพราะกูเป็นคนที่ใจแคบฮิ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  ตามนั้นครับโอเค ก็อยากจะสมัครเป็น สมาชิก ขั้นเทพของอาจารย์ รายปีก็จัดเลยครับ รายเดือนก็จัดไป โอเคนะครับ แอดไลน์ได้เลยครับ